ความสุขคนเรามีหลายรูปแบบครับ หนึ่งในนั้นก็คือความสุขที่ได้กลับมาบ้านเราครับ บ้านที่ไม่ได้หมายความเพียงแต่ที่อยู่อาศัยนะครับ แต่มันหมายถึงความรัก ความอบอุ่นของคนในครอบครัว จึงเรียกรวมกันว่าบ้านนั่นเองครับ และวันนี้ครูนนท์เองก็กลับบ้านนะครับ ที่อำเภอท่าคันโทเพื่อมาเติมพลังไปสู้งานต่อ และมาลักขโมยบักม่วงคุณแม่ครับ <laughs> บรรยากาศช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ ตอนนี้ฝนก็โรยรินด้วยครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ผมนี่ดินดำน้ำสุมมากครับ ได้บักม่วงมาล้างเสร็จก็ชิมกันเลยนะครับ สดๆจากต้นครับ หวานรสชาติกำลังดีนะครับ จากนั้นก็เดินชมสวนที่คุณแม่ดูแลไว้นะครับ ไปเจอตะขบครับ บ้านผมเรียกบักตะกบครับ มันยั่วยวนใจมากก็ต้องเด็ดกันมาเพื่อชิมสักหน่อยนะฮะ ตะขบเป็นพันไม้ที่ดีนะครับ ให้ร่มเงาในระยะเวลาที่รวดเร็วครับ จากนั้นก็มาดูลูกหม่อนครับ ไม่ใช่ดูแค่ตานะครับ มือก็ต้องเด็ดลูกมันมาชิมรสชาติมันด้วยนะครับ ว่าสดๆจากต้นจะรสชาติดีแค่ไหนครับ ลูกหม่อนหรือว่ามันเบอร์รี่นี้ประโยชน์เยอะนะครับ ลูกเขาก็เก็บไปทำน้ำลูกหม่อนได้นะครับ ส่วนใบมาต้มปรุงรสกับปลาร้าหรือเอาไปเลี้ยงหม่อนไหมได้เช่นเดียวกันครับ รสชาติของเขานะครับ ถ้าแดงๆก็จะเปรี้ยวหน่อย ถ้าดำๆนี่คือหวานน้ำตาลเรียกพี่เลยครับ ในสวนก็จะมีผลไม้อีกหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นละมุด พุทรามะนาว พืชผักสวนครัว โดยเฉพาะดอกไม้ครับ คุณแม่ชอบปลูกดอกไม้มากๆเลยครับ ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ เพื่อนๆในแฟนเพจก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอจบด้วยภาษาอีสานนะครับ บ่ว่าเฮาสิมีความสุขแค่ใดก็ตาม การได้กลับมาสู่บ้าน กลับมาเห็นธรรมชาติบ้านเฮามีความสุขอีหลีครับพี่น้อง สวัสดีครับ